สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาไปตอนฝรั่ง กิมจูนะครับ จะพาไปตอนฝรั่งกิมจูจะพาไปดูว่า ตอนฝรั่งแบบไหน จะได้ทรงพุ่มที่สวยตั้งแต่เล็กนะครับ เพราะว่า ต้องขอออกตัวก่อนว่าฝรั่งที่เราจะปลูกเนี่ยทางสวนจะปลูกนี่นะครับ เราจะปลูกฝรั่งแบบ ปลูกระยะชิดนะครับ สองคูณสองเมตร นะครับปลูกระยะชิด คือจำนวนต่อไร่เนี่ยเราจะได้เราจะได้ต้นเยอะนะครับ ปลูกฝรั่งระยะชิดเนี่ยเราจะทำแบบไหนนะครับแล้วกิ่งตอนเราจะตอนแบบไหนตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงเราเก็บลูกเนี่ยเราจะรักษาทรงพุ่มแบบไหนถึงจะได้ฝรั่งที่สวยแล้วก็ดูแลง่ายนะครับไปดูกันครับเริ่มต้นจากอุปกรณ์เราก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ไม่กี่อย่าง นะครับ ถุงเนี่ยเป็นถุงขนาด สามครึ่งคูณหกนิ้วนะครับ ก็จะ ขั้นตอนแรกนี่ก็เราก็จะเตรียมเป็นขั้นเตรียมตุ้มตอนก่อนนะครับ ถุงก่อน คือฝรั่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่เตรียม ต้นพันธุ์ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะครับ มันจะได้ทรงพุ่มที่ไม่สวยนะครับแล้วก็จะจะจัดการยากมากจะเสียเวลาจะเสียเวลามากนะครับในการจัดการทรงพุ่ม มันก็จะเหมือนเขาเรียกว่าไม้ไม่มีทรงนะครับไม้ไม่มีทรง เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการของเราเนี่ยเราก็จะจำเป็นจะต้องจัดการมาตั้งแต่แรกปลูกนะครับ แต่ฝรั่งที่เราซื้อมาจากร้านค้าเนี่ยมันจะเป็นต้นสูงชะลูดเลยนะครับ คือคือเขาไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงว่า อ่า เราจะไปรักปลูกยังไงนะครับก็แค่คนปลูกก็ไปจัดการกันเองนะครับตัดแต่งเอง ทีนี้ในในกรณีของทางสวนเราเนี่ยครับเราจะ เราจะทำมาตั้งแต่เริ่มตอนกิ่งเลยนะครับว่าจะตอนกิ่งแบบไหนล่ะเราจะรักษาแบบไหน วิธีการที่จะทำทรงพุ่มของเราเนี่ย เราจะทำมาตั้งแต่เริ่มเริ่มตอนแรกๆเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ไปเสียเวลา ไม่ได้ไปเสียเวลาในระหว่างเราปลูกนะครับเราจะ เริ่มบังคับไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ถุงนี้ก็ไม่ต้องอัดแน่นนะครับ ขุยมะพร้าวนี่ต้องแช่น้ำไว้ก่อน ไม่ต่ำกว่าสามวันนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วมันจะมีสารตัวหนึ่งเรียกว่าสารแทนนินนะครับ มันจะเป็นอันตรายกับรากพืชนะครับ เราก็เลยจะเป็นต้องแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ให้สารตรงนี้น่ะ มันระเหยออกมาแล้วก็เวลาเราจะใช้นะก็เราก็ บีบเอาตั้งแต่ขุยมะพร้าวออกมานะครับ เอาน้ำทิ้งไปนะครับ วันนี้จะสาธิต แค่สามต้นนะครับ สาธิตให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ มีด รับให้คมๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อคัตเตอร์นะครับ มีดธรรมดาเราก็ได้ขอให้คมปาดให้มันเฉือนเป็นแผลได้ก็พอนะครับ แล้วก็เชือกฟาง น้ำยาเร่งโล่งเร่งรากไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องเปลือง ไป ไปกันครับ ครับผม มาถึงต้นเป้าหมายที่เราจะทำการตอนแล้วนะครับ จริงๆฝรั่งต้นเนี้ย เราปลูกมาเป็น เก้าเดือนแล้วนะครับ จริงๆมันจะต้อง ไว้ลูกได้แล้วนะครับ แต่ตรงนี้เรามาเสียเวลากับการที่จะบังคับทรงพุ่มนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ทรงพุ่มที่สวย นะครับ เพราะว่าเราปลูกระยะสองเมตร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 นะครับ เราต้องบังคับทรงพุ่มให้มันได้ จำนวนลูกที่เยอะ แต่ว่า ในทรงพุ่มที่แคบๆนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องมาเสียเวลากับการบังคับก่อน นี่คือ ข้อเสียของที่เราซื้อต้นไม้มาจากร้านนะครับ มันจะเป็นกิ่งชะลูดแบบนี้นะครับเนี่ยกิ่งกิ่งตรงแบบนี้ แต่ในกรณีที่เราทำวันนี้เราจะสาธิตวิธีการบังคับมาตั้งแต่แรกนะครับ เหมือนที่เราตอนไว้นะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการเลือกกิ่งนะครับ จริงๆแล้วตอนอ่าต้นไม้ทุกชนิดนะครับที่จะตอนนะครับกิ่งที่มันตั้งตรงอย่างเงี้ยเนี่ยครับเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงนี่ คือจะเป็นกิ่งที่สะสมอาหารเพื่อการเจริญเติบโตนะครับกิ่งพวกนี้จะโตเร็วมากนะครับ เนี่ยกิ่งกระโดงนะครับกิ่งที่ชี้ขึ้นนะ อีกกิ่งหนึ่งก็คือจะกิ่งแผ่ออกข้างเนี้ย กิ่งแผ่ข้างเนี้ยเป็นกิ่งที่สะสมอาหารเพื่อที่จะ ทำลูก ออกลูกออกดอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะตอนเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าตอนกิ่งอย่างเงี้ยจะได้ฝรั่งที่เจริญเติบโตเร็วนะครับ แต่กิ่งอย่างเงี้ย เราก็ตอนได้ดีกว่าเราตัดทิ้งเฉยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเราจะขยายพันธุ์เยอะเราจะปลูกเยอะนะครับ วิธีการเลือกก็คือเลือก ตอนตรงที่ กิ่งสาวนะครับ ไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินถ้ายังเขียวๆอย่างนี้ขาวๆเงี้ยเขายังว่าเป็นอ่อนนะครับ แล้วถ้าอย่างเงี้ย มีเปลือกเป็นเกล็ดออกมาเงี้ยเขาเรียกว่าแก่เกินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้ดูว่ากิ่งมันจะเขียวมันจะเขียวมานะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับเอาช่วงนี้เลยนะครับเอาช่วงสีน้ำตาลเนี่ยครับ ปิดใบออกนะครับ ตอนก็ ควั่นนะครับ ควั่นใต้ใบนะครับใต้ข้อใบสักน้อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาได้ออกรากดีๆนะครับ สังเกตไหมครับถ้ากิ่งมันพอดีนะครับมันจะลอกเปลือกง่ายนะครับเนี่ยมันจะลอกเปลือกง่ายโอ้ยเราปาดไม่ ไม่เสมอ จะลอกเปลือกง่าย แล้วถ้าอยากให้ดีนะครับให้ออกรากเร็วนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากแล้วก็กรีดนะครับมีดกรีดลงไปให้มันสักสามแผลนะครับ ด้านบนนะครับ บริเวณที่เรากรีดเนี่ยเป็นจะเป็นบริเวณที่เขาจะออกรากนะครับมันจะทำให้มันออกรากเยอะนะครับ แล้วก็ขูดเนื้อเยื่อนะครับ เพื่อที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับไม่ให้ไม่ให้อ่าต้นนี้ส่งน้ำเลี้ยงจากต้นขึ้นมาสู่ยอดได้นะครับ แล้วก็ ยอดเนี่ยเขาจะได้กินอาหารจากขุยมะพร้าวของเรานะครับเพื่อที่จะเร่งกันให้มันออกออกรากเร็วนะครับ ไม่ต้องขูดแรงนะครับขูดเอาผิวๆแค่ให้มัน เตือนว่าเออตอนไม่ได้คุณจะไม่ได้กินอาหารจากต้นแม่คุณแล้วนะ คุณต้องกินอาหารจาก ขุยมะพร้าวที่เราให้มานะ นะครับ สำหรับ ตุ้มตอน นะครับตุ้มตอนเราก็ผ่าครึ่ง ใช้มีดผ่าเข้าไป นะครับ ประกบเข้าไปนะครับ แหวกออกแล้วก็ประกบเข้าไปนะครับ ให้รอยแผลเนี่ยอยู่อยู่อยู่ระหว่างกลางข้างบนกับข้างล่างของตุ่มตอนนะครับแล้วก็ทำการบีบ มัดเข้าไป ง่ายนะครับวิธีการตอนง่าย ฮอร์โมนเร่งโรคเร่งรากไม่ต้องไปใช้เปลืองตังค์หรอกครับ ผมลองดูแล้ว ห่างกันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ รากก็ไม่เยอะเกินกันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์นะครับคือหรือถ้าใครไม่สบายใจอยากจะไปซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครไม่สบายใจอยากใช้น้ำยาเร่งรากก็ ไปหาซื้อมาก็ไม่ว่ากัน แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมไม่ใช้นะครับให้เขาออกวิธี ตามธรรมชาตินะครับเขาจะได้แข็งแรงแข็งแรงเขาตามธรรมชาติเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการตัดให้ดูเรียบร้อยหน่อย ทีนี้ การบังคับทรงพุ่มนะครับเนื่องจากว่าเราจะเอาพืชให้มันระยะต้นเตี้ยเนี่ยครับเราจะนับ สูงขึ้นไปประมาณสักคืบหนึ่งนะครับหรือว่านับตาหนึ่งสองสามสี่ เอาแค่สี่ข้อตาพอนะครับ เพื่อป้องกันการกันนั่น สี่ข้อตานะครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตัดนะครับ ตัดโชะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว เนี่ยครับ เสร็จแล้วเขาก็จะแตกออกมาลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับคือกิ่งตอนที่เราตอนนะครับเนี่ยครับ เขาก็จะแตกออกมานะครับเนี่ยเขาจะแตกพุ่มออกมา สองแล้วนะครับเนี่ยในในในความยาวแค่สี่ข้อตานะครับ กิ่งนี้ก็จะแตกออกมาเป็นสอง แล้วก็ข้างล่างอีกแล้วก็เป็นสามเราเลือกเอาแค่สามนะครับเลือกเอาแค่สามกิ่ง นะครับแล้วอีกหนึ่งฟุตต่อมาเราก็ตัดอีกนะครับตัดอีกมันก็จะเป็น อ่า ยอดหนึ่งเนี่ยจะเลือกไว้สามนะครับก็จะเป็นเก้านะครับ อีกฟุตต่อมาก็จะตัดอีกนะครับก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด พอยี่สิบเจ็ดปุ๊บฟุตต่อมาก็ ความสูงหนึ่งเมตรเราก็เริ่มเริ่มให้มันปล่อยให้กิ่งแก่แล้วก็ตัดเอาลูกครับทีนี้ เราจะได้ฝรั่งที่ต้นที่ทรงพุ่มสวยนะครับ แล้วก็ลูกเยอะนะครับแล้วที่สำคัญคือเราไม่ต้องมาใช้ไม้มาทำคอกทำค้างเพื่อจะรับน้ำหนักของเขานะครับเพราะว่าการแต่การปลูกฝรั่งแบบเนี้ย ต้นเขาจะแข็งแรงนะครับเราไม่ต้องไปหาไม้ค้ำให้ลำบากนะครับ นี่ครับคือเป็นเทคนิคที่ทางสวนเราใช้นะครับ เราจะบังคับให้ฝรั่งเนี่ยเกิด ทรงพุ่มที่สวยๆมาตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เขาขึ้นตามเขาจะขึ้นตามข้อตานะครับสามสี่ข้อตานะครับ เราก็จะไว้แค่สามยอดนะครับไว้สามยอด อ่าต่อสามสิบเซนต่อหนึ่งฟุตฟุตละสามยอดนะครับฟุตต่อมาเราก็จะได้เป็นเก้าใช่ไหมครับยอดละสามฟุตต่อมาฟุตที่สามเราก็ได้เป็นยี่สิบเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยอดนี้เหลือเฟือแล้วครับ ฝรั่งต้นหนึ่งนะครับ และความสูงเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งครับก็คือประมาณหน้าอกเราเนี่ยเราก็เริ่มเก็บลูกกิ่งก็จะแข็งแรงครับ พอกิ่งแข็งแรงปุ๊บ ทีนี้เราก็ไม่ต้องมาห่วงเรื่องหาไม้มาค้ำนะครับตัดปัญหาตรงนั้นไปนะครับ เดี๋ยวตอนให้ดูอีกสองกิ่งนะครับเพราะว่าขุยมะพร้าวเราเหลือสองอันนะครับ นี่ก็เช่นเดิมนะครับเลือก ตรงที่เราจะเอาแล้วก็ ริดใบออกนะครับ หลักการคว้านแผลเนี่ยความห่างของแผลนะครับ ไม่ไม่ไม่มีมาตรฐานนะครับ ขอให้แค่รอยคว้านนี่มันห่างกันพอไม่ให้ไม่ให้มันเนื้อเยื่อมันเจริญ เคลือบขึ้นมา กลับคืนมาเหมือนเดิมได้แค่นั้นนะครับจะห่างกี่เซนก็ได้นะครับ นี่ครับ ติดน้อยหนึ่ง ขาขุยมะพร้าว ให้รอยควันอยู่ตรงกลางถุงนะครับ ให้แน่นแน่นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าแน่นเนี่ยรากมันจะออกดีนะครับ ต้องให้แน่นๆสักนิดนึง นับขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ข้อตาข้อตาที่ห้าตัดทิ้ง นะครับ กิ่งนี้กิ่งหนึ่งเนาะ ไอ้กิ่งนี้จะปล่อยให้ยาวอีกนิดนึงนะครับปล่อยให้ให้สีน้ำตาลขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อจะให้กิ่งนี้มันห่างกันห่างกันหน่อยนึงถึงถึงจะมาตอนนะครับ เดี๋ยวเอากิ่งนี้ก่อน นี่เป็นการแทนที่เราจะ แทนที่เราจะตัดทิ้งเฉยๆนะครับเสียดายแล้วก็ทำการตอนไว้นะครับเพื่อจะขยายพันธุ์ปลูกในสวนของเรานะครับ ถ้าใครมีทุนน้อยเหมือนอย่างเราเนี่ยครับเราไม่ต้องซื้อให้เยอะหรอกครับซื้อสักมาสักห้าต้นสิบต้นนะครับปลูกไว้สักพักหนึ่งมันก็จะ แตกกิ่งแล้ว แล้วก็ทำการขยายพันธุ์เอานะครับแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการลดลดต้นทุนในการซื้อกิ่งพันธุ์นะครับ ทำเกษตรนี่อย่าใจร้อนนะครับต้องใจเย็นๆ ดูเรียบร้อยหน่อยนึงนับขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ข้อตา สี่ข้อตา ตัด ครับสำหรับการขยายการขยายพันธุ์ฝรั่งของทางสวนเราก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับเราจะได้ฝรั่งที่สามารถบังคับทรงพุ่มได้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกปลูกเลยนะครับ คือเราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับเนี่ยอย่างขึ้นมาแล้วเนี่ยสองนะครับ ฝรั่งจะได้ฝรั่งที่สวยแล้วก็แข็งแรงนะครับเพราะว่ายอดเขาไม่โตพอยอดเขาไม่โตปุ๊บ นะครับเริ่มแรกเนี่ยเขายังไม่มีรากนะครับ ถ้าเกิดมีรากแล้วเนี่ยรากเขาจะน้อยนะครับ รากเขาจะน้อยกว่าเขาจะดูดอาหารเนี่ยส่งไปหายอดนะครับ มันใช้เวลานานและมันจะแตกยอดช้าเพราะฉะนั้นเราตัดเลย พอตัดปุ๊บเนี่ย หนึ่งคืออัตราการสูญเสียน้ำการคายน้ำก็จะก็จะน้อยลงนะครับ อัตราการออกรากนี่ก็จะ เยอะขึ้น แล้วก็ในระหว่างเดียวกันก็จะแตกยอดเร็วนะครับ เราจะได้ฝรั่งที่ทรงพุ่มสวยนะครับทรงพุ่มสวยตั้งแต่แรกเกิดเลย นะครับเราใช้เวลาแค่ประมาณสักสี่ห้าเดือนเนี่ย เราก็จะสามารถไว้ลูกได้แล้ว ไม่ต้องมาเสียเวลาเลี้ยงทรงพุ่มแบบนี้นะครับนี่มันใช้เวลานานหมายถึงฝรั่งที่เขาทำมานี่เราเขาไม่ได้คำนึงถึงว่าเกษตรกรที่จะทำไปปลูกนะครับเพราะฉะนั้นบางสวนเนี่ยจะไว้กิ่งสเปะสปะมันจะไม่สวยงามนะครับไม่สวยงามหนึ่งคืออัตราการได้ลูกก็น้อยนะครับแล้วก็ต้องเสียเวลาหาไม้ลวกมาค้ำทำเป็นนั่งร้านคั้นคั้นอะไรโอ้ยเยอะวุ่นวายครับ มันเป็นการเพิ่มงานให้กับ กับทางเกษตรกรนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเพิ่มงานนะครับ คือปล่อยลูกปล่อยไป กิ่งเขาสามารถแข็งแรงรับน้ำหนักลูกได้ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหาไม้นะครับ ไม่ต้องมาทำคอกทำค้างทำอะไรให้เขานะครับ วิธีเนี้ยง่ายที่สุดแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ